นอกจากจะเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังแล้วนะครับ การเขียนหนังสือก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ดี้นิติพงษ์ถนัดเหลือเกิน ในวันนี้ครับมีการเปิดตัวหนังสือที่มีชื่อเก๋ๆพร้อมกัน 3 เล่มครับ 1. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า 2. มองโลกในแง่กลม และ 3. ฆ่าฉันฆ่าฉันด้วยเพลงดีกว่า ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เล่มแรกนี่คือตอบปัญหาเนี่ยคือเขาตั้งชื่อไว้ว่า มองโลกในแง่กลม อย่างที่สองคือเขียนด้วยความคิดของตัวเองเป็นคอลัมน์เนี่ย มีชื่อว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แล้วก็เล่มที่สามเนี่ยคือ อะไรล่ะฆ่าฉันฆ่าฉันด้วยเพลงดีกว่าเนี่ยคือ เป็นอีกช่วงหนึ่งซึ่งชอบเอาเพลงฝรั่ง ไทย หรือแม้กระทั่ง จีน ก็ไม่คือเอาเขาเท่าที่จะหา ความหมายได้เอามาแปลความหมายและเขียนเป็น กลอนตลาดง่ายๆฟังดูสนุกสนุกแต่ก็ให้รู้ว่าเพลงที่เขาแต่งมาในโลกนี้เนี่ยซึ่งยังมีอีกหลายหลายแสนเพลงเนี่ย มันมีความหมายอะไรบ้างที่ดีๆแล้วก็มันจะช่วย ทำให้เราฉุกคิดอะไรได้บ้างก็ไม่อยากจะพูดว่าเป็นหนังสืออะไร วิเศษวิโสมากนะก็คือเป็นการ เหมือนคุยกันมากกว่าแต่อย่างน้อยๆถือว่าได้น่าจะได้ความเพลิดเพลิน ได้อารมณ์ขันแล้วก็ได้อารมณ์ฉุกคิดบางอย่างที่ตัวเองรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าบางทีลืมและมีตัวอักษรครับ
การอ่านหนังสือถือเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ และเป็นการลงทุนที่มีแต่กำไรด้วย ชอบแนวไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ
เขาทำหนังสือสวยดีครับและผมพยายามอ่านเข้าไปบ้างแล้ว